กีตาร์โปร่งสำหรับผู้เริ่มต้นรุ่นใหม่ล่าสุด สีไม้สวยแบบนี้ และมีของแถมให้เยอะแปนบล็อกกัน แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ของอีกหนึ่งกล่องก็จะมี นี่เลยกีตาร์โปร่งขนาด สี่สิบเอ็ด นิ้วจากแบรนด์ Kawes สีน้ำตาล สีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ tuner เครื่องตั้งสายกีตาร์ capo ประแจขันคอ สายกีตาร์สำรอง pick กีตาร์สามอัน ที่เก็บ pick สายสะพาย และกระเป๋าสะพายกีตาร์อย่างดี เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกัน ผลิตออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะ สีสันลวดลายสวยแบบนี้เลยนะครับ ออกเป็นสีไม้ ขอบด้านข้างตัดสีขาวสวยแบบนี้ และนี่คือทางด้านหลัง ลายไม้สีสวย คอกีตาร์เว้ามาให้แล้ว เอาไว้ฝึกโซโล่ด้านในได้ และสายกีตาร์รุ่นนี้ปรับมาให้ต่ำแล้วนะครับทำให้จับง่ายไม่เจ็บนิ้วนะ ลูกบิดเงาสวยแบบนี้ บิดปรับตั้งสายได้ง่าย คอกีตาร์ด้านในสามารถปรับคอได้ และนี่คือกีตาร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Kawes นะครับ มีของแถมให้เยอะ มีกระเป๋าให้ด้วย กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทาง มีข้อสอบถามตรงไหน พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ